นุโมทนาบุญกับคณะศรัทธาญาติธรรมนำโดยคุณบวร คุณนพพร คุณอมรรัตน์ประภาสนิตยา มาทำบุญถวายสังฆทานทำบุญไปอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่จันคำอินทรมนู 29 พฤศจิกายน 2565 ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้กับคุณโยม ทุกท่านพร้อมครอบครัวมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปชิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สาธุ แล้วพรุ่งนี้จะกลับอเมริกาเลย
อีกอาทิตย์สัปดาห์หน้าครับ
สัปดาห์หน้ากลับอเมริกา
เดี๋ยวไปทำธุระที่อื่นก็มาได้มาบ้านแค่เนี้ย
อ๋อครับขออนุโมทนาสาธุครับ
3 อาทิตย์ก็ได้มาบ้านวันหนึ่ง
อ๋อ
บ้านปกติบ้านอยู่ที่เชียงใหม่
ครับครับ ใครนอนหลับไม่รู้สึกเลยหลวงปู่มาเยี่ยมแล้ว หลวงปู่มาเยี่ยมนะ สีอ่อนหางมน นอนหลับพักผ่อนสบายใจ แม่ผสมสี แม่ผสมสีไม่นอนไม่พักผ่อนเหรอคะ ไม่พักผ่อนเหรอ อ๋อเขาพักผ่อนกันหมดแล้วไม่พักผ่อนแล้วเนี่ย ครับ เมื่อกี้คุณโยมมาทำบุญนะ มาทำบุญ ถวายปัจจัยไปค่าอาหารน้องๆแมวค่าอาหารพวกเราด้วยเยอะแยะเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใจบุญนะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบปากกา ชอบปากกาเล่นกับแม่ผสมสี ขอบคุณ FC ด้วยนะคะ FC จากอเมริกา FC จากอเมริกาเข้ามาเยี่ยมนะ มาทำบุญ ถวายปัจจัยให้ซื้ออาหารน้องๆแมว และถวายเครื่องสังฆทานสำหรับพระ น้องเล็กก็มาขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด
ไม่อยากนั่ง เพราะว่าเหมือนแบบบางทีเรานั่งแล้วเราอยากจะวางกระดูกอยากจะตั้ง